สวัสดีครับ Last Shelter Survival คลิปนี้เราก็จะมาสุ่ม Hero X ของฤดูกาล Eden นะ ซีซั่นอาทิตย์แรกเลยนะ ก็มาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะ สำหรับสัปดาห์นี้นะก็มี เป็นตัว แรกเลยนะ ก็คือ นี่นะ ใบมีดแสงนะสำหรับตัวใหม่ ของสัปดาห์นี้ก็ แล้วก็อีกสามตัวก็คือปีศาจและรุ่งอรุณแล้วก็คนสนิทนะครับเดี๋ยว ผมจะมาสุ่มสี่ตัวนี้กันเนื่องจากว่าเออมีแค่ตัวรุ่งอรุณแค่ตัวเดียวนะเอ้ยยังไม่มีเลยอันเนี้ยโอเค เพราะว่ายังไม่มีตัวไหนเลยมั้งเนี่ย นะ มันก็ยังไงก็กดรัวๆนะครับสำหรับชุดนี้สี่ตัวนะ ทีนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบใบนะอ่า มา เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ หกใบนะผมจะกดเป็น รางวัลอีเดนของซีซั่นที่แล้วนะ ก็จะกดเป็นตู้ตำนานหนึ่งนะ ก็ชุดนี้เนาะ เออเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหนมั่งนะที่ ออกมาให้เรา ลุ้นกันนะเออ หกใบก่อนเลยปั๊บ เฮ้ยเฮเลนมาปุ๊บใบแรกจัดไปเลยโหยสวยมาสวย เฮ้ย คนสนิท สองใบละสามใบ โอ้ช่างเครื่องนี้ไม่อยากได้อะช่างเครื่องนี้มีแล้วอ้าวจัดไปต่อ เฮ้ยคานัส เฮ้ยปีศาจลม ปั๊บไอ้ เรียบร้อยนะโอเค ปั๊บ โอ้โหหมดยังเนี่ย อ่าหมดแล้วไม่ได้ซ้ำตัวเลยสักตัวเลยนะ ก็ที่ได้มาทั้งหมดก็มีนะใบมีดแสงปีศาจลมคนสนิทช่างซ่อมลมเทพแล้วก็ผู้ถูกทรยศก็คือเรียงเลยนะใบมีดแสงตัวที่หนึ่งแล้วก็ปีศาจลมตัวที่สี่คนสนิทตัวที่ห้าช่างซ่อมเครื่องตัวที่หกลมเทพตัวที่เจ็ดแล้วก็ผู้ถูกทรยศตัวที่เก้านะไล่จากซ้ายลงมาล่างเลยโอ้โห อ่ะมีช่องซ่อมเครื่องตัวเดียวอ่ะที่ เสียดายนะ โอเคนอกนั้นก็ได้หมดเลยนะ นอกนี้ก็ได้หมดนะโอเค อ่าเดี๋ยวค่อยไปเปิด skill กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อที่ตรงนี้นะ โอเคมีอยู่เก้าร้อยสิบใบ มาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัวนะ Hero X สี่ตัวนี้นะ ไปลุย ปึ๊บ ชุดแรก ตัวที่หนึ่งเมื่อไหร่จะมาต้องรอดูกัน ยี่สิบใบครับ โอเค หมดไปแล้วยี่สิบใบแรก ต่อชุดที่สามสิบนะ สามสิบถ้าแถมฟรีก็สามสิบสามนะปั๊บอีกชุดหนึ่งสี่สิบ พัง โอ้สี่สิบยังไม่ได้เลย ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่หกร้อยแปดสิบเจ็ด ใบใบไม้นะก็ต่อ ปั๊บ มาไหมโอ้เจ็ดสิบใบนะ เจ็ดสิบใบได้เจ็ดร้อยยี่สิบ ห้า ใบสี่แฉก ปั๊บ โหลดโหลดโหลดปั๊บ ไม่มาแฮะ โอ้โห เอาแปดสิบใบได้เจ็ดร้อยห้าสิบสี่เอง หัวสิบใบเมื่อกี้นี้ได้น้อยมากเลยนะชื่อคนอื่นนี่ขึ้นเอาขึ้นเอานะชื่อเราไม่ขึ้นมั่งนะปั๊บไป นะ เจ็ดสิบไม่มาอีกโอ้โหมาตัวทองนะแต่ว่า ไม่มา เป็นฮีโร่เอ็กปั๊บ อ่ะมาดิโอ้โหแปดร้อยห้าสิบแล้วอะ ทั้งหมดแปดสิบใบอะโห ทำไม ยี่สิบใบเมื่อกี้นี้ ขึ้นมาแค่ร้อยหนึ่งนะ ไปลุยเมื่อไหร่ตัวแรกจะมานะ มาหรือยังปับปับปับโอ้โหยังไม่มาอีก ได้แต่ตัวทองธรรมดานะ เออ ไอ ฮีโร่เอ็กมาหน่อยทีปั๊บ ชุบ ปังปังโอ้มาแล้วหนึ่งตัว อ่าเอ้ยสองตัวเลยว่ะเอ้ยอ่ะมาทีเดียวสองตัวเฮ้ยอย่างนี้ค่อยคุ้มหน่อยนะ เออ อ่า เรียบร้อยสองตัวนะใบมีดแสง กับคนสนิทนะฮะมาแล้วนะมาทีเดียวสองตัวเลยโอเคเลยนะ แต่รอบนี้ไม่มีแบบให้เลือกไอ้นี่เนาะ ให้เลือกว่าอยากได้ตัวไหนนะเพราะว่ามีแค่สี่ตัวนะ ไป มาต่อนะขออีกดิขออีกเลยเยอะ โอ้โห อ่ะ ภาพ โอเค เอ้ยโหสามอัน <laughs> ฮีโร่ธรรมดานะโอ้โห สามตัวแต่เป็นฮีโร่ธรรมดาหมดเลย ปั๊บ อีมาไหมมาไหมมาไหมไม่มาเฮีย โอ้ มา มาสิ ห้าร้อยไม่ไม่มานะ แต่คนอื่นได้กันดีจังเลยนะ เราได้มั่งดิขออีกหน่อยดิ ไม่เห็นจะได้บ้างเลยนะ โอ้ มามาแล้วล่ะ ปั๊บ เจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยยังไม่มานะเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจะครบพันแล้วอ่ะ อ่ะมากกดตั้งเยอะได้แค่สองตัวเองนะมา เฮ้ยมามาว่ะนะหนึ่งตัวเอ้ย อ่ะอย่างน้อยก็ยังได้นะโอเคนะ ปึ๊บปีศาจลมเมื่อกี้ก็เกือบ หนึ่งพัน แล้วอ่ะ นะ อ่ากดต่อนะ โอ้ตกใจนะชื่อขึ้นมาหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่า ไม่มานะ อ๋อ เอามาเลยนะ พึ่ง ปั๊บ ไม่มา มาแต่ตัวธรรมดานะ อ่า ไป ลุยต่อ พับพับโอ้ไม่มานะ โอ้ ใบสี่แฉกนี่หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว หมดไปสองร้อยใบแล้วนะได้มาสองตัวนะ ก็ตัวที่สามกำลังจะมานะ นี่ มาไหมล่ะ โอ้ยไม่มานะ ยังไม่มาเลยนะ อ่ะ พับ พับโอ้ยไม่มาอีกนะ เอ้ย สองร้อยยี่สิบใบนะ ได้สองตัวโอ้ถือว่า หนักหนาหนักหนาไปลุยต่อ เออ อึบ แปดร้อยยี่สิบเจ็ดใบพับพับมามาแล้วนะเอ้ย เอาโอเคอยู่ได้สามตัว แต่เป็นใบมีดสองตัวนะ แล้วก็กดจาก ใบอีเดนอีกหนึ่งตัวเป็นตอนนี้ มีดแสงมีสามตัวแล้วเอ้ย ถ้าอีกตัวหนึ่งฟูนี่ทำไงเนี่ย โอ้เป็นตัวธนูด้วยนะ เออ ล็อกนี่ มีทั้งหมดสามตัวแล้วอ่ะจะฟูแล้ว ถ้าฟูแล้วชุดนี้ทำไงดีเนี่ย ถ้าฟูก็ไม่อยากกดต่อแล้วนะเพราะกลัวจะได้ตัวซ้ำฟูตัวฟูเนี่ยดีมา ปับปับปับอ่า ยังไม่ได้นะ เออ ถ้าได้ซ้ำมานี่ก็ ตู้นี้ก็ไม่น่ากดแล้วอะ เพราะว่ากลัวจะได้ตัวซ้ำไป ลุย พับพับพับ ยังไม่ออกนะ โอเค จัดต่อนะครับ จัดสี่ หกร้อยยี่สิบไม่ไหวเลยอ่ะ เออ มาได้แล้ว ตัวที่สี่ไม่มาฮะโอ้โห เจ็ดร้อยเก้า อ่ะ หมดไปแล้ว เท่าไหร่ร้อยแปดสิบใบ ครับ ได้สามตัว เออ นะ ไอ้ลุย จะครบสามร้อยใบแล้วนะ มาแล้ว เออ มาแล้ว มา ลุงอรุณ มา ขออีกสักตัวหนึ่งก่อนดิ จะได้ไหมอ่ะ มาสี่ตัวแล้ว ได้สี่ตัวเองนะ โอ้โห หมดไปสามร้อยใบอ่ะ ขอเบิ้ลสองตัวติดดิ สองตัวติดอีกหน่อยดิ โอ้ย ธรรมดา ธรรมดา นะ เบิ้ลดิ สองตัว X สองตัว X สองตัว โอ้ยไม่มา โอ้ตัวเดียวยังไม่มาเลย มาใบสี่แฉกมีสี่ร้อยแล้ว เอาลุยต่อ นะ ฮึบ ไม่ออก หืม โอ้โห มา มา ขอสักตัวดิ สามร้อยกว่าใบละ สามร้อยสี่สิบใบแล้วป่ะ เอ้ย ออกแล้ว เฮ้ย อ่า มาแล้วนะ คนสนิท อ่า ง่ายเนี่ย สี่สิบ สามร้อยสี่สิบใบ ได้ห้าตัวนะ เออ ได้ห้าตัวใช่ไหม ก็มี ลมปีศาจ รุ่งอรุณ คนสนิท ใบมีดแสง สองตัว อ่า ทั้งหมดห้า แปลว่าได้ครบทุกตัวแล้ว อ่ะ ขอใบมีดแสงอีกสักตัวหนึ่งดิ อ่า พับ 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 อื้อหือ เอา ฮึบ ไม่ได้เลยอ่ะ ชับ พับ ได้ไหม อืม ไม่ได้ อ่า ไอ้ลุย ชุบ ฟุบ ปั๊บ ปั๊บ กดรัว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  รัวรัว ฮึบ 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 ไม่ได้เลย เหลือห้าร้อยสิบใบ ก็ หมดไปแล้วสี่ร้อยใบ เอากดต่อ ฮึบ ขออีกสักตัวหนึ่งดี มา มาเถอะ มาได้แล้ว นั่น มาแล้ว โอเค พอแล้วล่ะ สำหรับ ชุดนี้ อ่า ก็ได้ใบมีดแสงสอง ปีศาจลมหนึ่ง รุ่งอรุณสอง คนสนิทหนึ่ง ทั้งหมดหกตัวนะ อ่า อืม หมดสี่ร้อยสิบ ยี่สิบใบ อีกสักตัวแล้วกันนะ อดใจนะ ใจไม่ไหว ปั๊บ อืม สักตัวหนึ่ง ฮึบ สามร้อย ฮึบ สามร้อยห้าสิบละ ไปสี่แฉก อ่ะ มาไหม ไม่มา ครับ อืม ฮึบ ห้าร้อย โอ้โห ส้มสามตัว แต่ไม่มาเลย ไม่มี X เลย เหลือ สี่ร้อยสามสิบ ใบ สี่ร้อยยี่สิบ ใบ อ่า ไป สี่ร้อยสิบ ใบ หมดไป ห้าร้อย ใบแล้ว อ่า พับ อ่ะ มาแล้วนะ พอแล้วนะ โอ้โหย โอเค หืม หมดไป ห้าร้อยสิบ ใบ อ่า สำหรับตู้นี้นะ ก็ใบมีดแสง ใบมีดแสงสอง ปีศาจลมสอง รุ่งอรุณสอง คนสนิทหนึ่ง อ่า เจ็ดตัวนะครับ ห้าร้อยใบ เจ็ดตัว อ่า ก็ประมาณนี้นะ ห้าร้อยสิบ ใบได้เจ็ดตัว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ